โปเกมอนสเปเชียลตอนที่ 3
ในเครื่องนี้มีข้อมูลของโปเกมอนทั้งหมด ไม่ใช่แค่แถวนี้ เธอลองไปค้นหาที่ป่าโทกิวะดูไหมล่ะ เธออาจจะได้เจออะไรดีๆก็ได้ แล้วเจอกันนะ พยายามเข้าล่ะ ฮ่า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 
ตอนเราออกมาก็ลืมมอนสเตอร์บอลออกมาซะด้วยสิ ฉันชักไม่แน่ใจแล้วสิ ว่าเราจะได้เจอโปเกมอนอะไรต่อไปในการเดินทาง แต่มีนายสองตัว ฉันมั่นใจได้เลยว่า เราจะต้องจับได้หมดแน่นอน เอาล่ะ ไปกันเลย ณ ป่าโทกิวะ ไปเลยฮิโตคังเงะ โธ่ มอนสเตอร์หรอกเหรอ เรามีอยู่แล้ว ออกมาสักทีสิ เดี๋ยวก่อน มันอยู่ไหนกันนะเจ้าแมลงสีน้ำเงิน เอ๊ะ นั่นเหรอมา ไปเลยเนโรโซ โอ้ สำเร็จแล้วเหรอ นิวลูฮะ เนโรโซ นายอีกแล้วเหรอ ฮะ โปเกมอนกระจอกก็แบบนี้แหละ ช่วยไม่ได้นะ หน่อย แกนะแก ฉันเอง เดี๋ยว พวกเรามาที่นี่เพื่อหาโปเกมอนไม่ใช่เหรอ ใจเย็นไว้ก่อนสิ นี่นาย ตอนนั้นนั่นเอง นายมาที่นี่ทำไม อะไรกัน มันมาแล้วสินะ เฮ้ย รอก่อนเถอะการุล่า ฉันจะจัดการกับแกเอง ไปเลยฮิโตคังเงะ ถ้าชนะเราก็จะเพิ่มข้อมูล เอ๊ะนั่นมัน บันทึกโปเกมอน <laughs> หัวเราะอะไรกัน นี่ปู่ของฉันให้เครื่องนี้กับคนอื่นด้วยเหรอเนี่ย นึกไม่ถึงเลยจริงๆ ปู่ หมายความว่านายเป็นหลาน ด็อกเตอร์ออคิดงั้นเหรอ ถ้างั้น นายก็คอยดูฝีมือของฉันให้ดีแล้วกัน จัดการเลยฮิโตคังเงะ อย่างนั้นแหละดีแล้ว เสร็จฉันละ ลองดูอีกทีสิ ทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ เจ้านี่ ทำไมกันนะ ทำไมถึงจับมันไม่ได้สักที จริงด้วยสิ อย่าเพิ่งโจมตีมันนะ มันเป็นของฉันน่ะ อย่ามายุ่งนะ ไม่ใช่อย่างนั้น ลองดูที่ท้องมันสิ จัดการต่อไปฮิโตคังเงะ ฮะ เอาเลยเนี่ยโลโซทำอะไรเนี่ย เฮ้ยแกจะทำอะไรเนี่ย เป็นไงบ้าง ลูกในท้องไม่เป็นไรใช่ไหม ฮะ ยังอ่อนแออยู่เลย คงจะเจ็บด้วยใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เธอคงปกป้องลูกของเธออย่างเต็มกำลังเลยสินะ เพราะนายแท้ๆเลยมันถึงได้หลุดรอดไปได้ ชนะคู่ต่อสู้แบบนี้ นายจะดีใจหรือไงกัน เฮ้ย ฉันไปดีกว่า นี่เดี๋ยวก่อนสิ ฉันชื่อเร้ด นายชื่ออะไรน่ะ เฮ้ย ยุ่งชะมัดเลย ฉันชื่อกรีน พอใจหรือยัง กรีนเหรอ ฉันไม่ยอมแพ้นายหรอก ไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเลย กรีน
เร้ดกับกรีนงั้นเหรอ ในหนทางของโปเกมอนเทรนเนอร์ จงพยายามต่อไปนะ ทั้งคู่